สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนระบบงานค่ะ System Analyst หรือ AS ค่ะ ตำแหน่ง System Analyst นะคะ ผู้วิเคราะห์ปัญหาและนำมาเปลี่ยนให้เป็นข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับการประเมินด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ รวมถึงการวางแผนงาน การทบทวนโครงการ และการจัดทำรายงานค่ะ พิจารณานำระบบคอมพิวเตอร์มาใช้เพื่อช่วยในการดำเนินงานได้ค่ะ นักวิเคราะห์นะคะต้องพิจารณาทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และ network และบุคคลที่ได้อย่างเหมาะสมกับลักษณะของงานด้วยค่ะ ตำแหน่งของ System Analyst นะคะทำหน้าที่อะไรบ้าง ตำแหน่งของ System Analyst นะคะทำหน้าที่ศึกษาปัญหาและความต้องการขององค์กรในการกำหนดบุคคล ข้อมูล การประมวลผล การสื่อสาร และเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ว่าอาจจะจัดการหรือปรับปรุงอย่างไร ทำการศึกษาปัญหารวบรวมความต้องการของระบบ หรือควรปรับปรุงระบบเดิมอย่างไร เขียนข้อกำหนดและรายละเอียดของระบบใหม่นะคะ เลือกฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ให้เหมาะสมกับองค์กรนั้นค่ะ ในส่วนด้านงานเอกสารนั้นมีดังต่อไปนี้ค่ะ เก็บ requirement ต่างๆ ค่ะ 2. ทำเอกสาร Technical requirement ให้เก็บให้กับทีมค่ะ 3. Support การทำงานของลูกทีมและลูกค้าค่ะ 4. จัดทำเอกสารสำหรับส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ System Analyst นะคะ ยังมีส่วนช่วยสนับสนุนให้ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ทำหน้าที่ให้คำแนะนำ จึงควรมีความรู้ด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และ network ค่ะ เพื่อที่จะมองเห็นข้อดีและข้อเสียของระบบนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ